เจอกันแล้วครับตอนเช้า สองโมงเช้าครับมื้อนี้อากาศ หนาวครับหนาว ลบสี่ครับมื้อนี้ลบสี่หิมะกำลังลง นี่ครับลงเมื่อคืนนี่น้อยๆ ครับบรรยากาศ หิมะลงเมื่อคืนนี่ กำลังลงครับโอ้ใบไม้ใบไม้กรอบเลยตัวนี้ กรอบเลยครับ ครับเห็นบ่ครับเป็นฝอยๆฝอยๆลงกำลังลงมาเมื่อคืนมันฝนตก ฝนตกพอแต่ฝนเซามันก็ มันสิเป็นหิมะครับ เบิ่งครับ ทุ่งนาครับ ขาวอากลากเลยครับบ้านนาเขียวอุดรบ้านดุงเขาโลด ครับเทิงเขา เขากำลังใบไม้กำลังหล่นกำลังสิงาม ครับเห็นบ่ฝอยๆฝอยๆลงมานี่คือหิมะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ขึ้นมาทางนี้ ลบสี่ครับมื้อนี้ลบสี่ ว่าสิหนาวไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้ ลบสี่ครับ นี่เป็นเป็นน้ำฝนเมื่อคืนนี้ มันยังบ่ทันได้เป็นน้ำแข็ง อุ้ยบ่ต้องห่วง <laughs> บายบ่ได้ดอกเย็นเจี๊ยบครับ ครับบรรยากาศ บรรยากาศ ป่าไผ่ หมด นี่ก็เดือน กุมภามีนาก็ได้กินหน่อไม้แล้วครับนี่ ป่าหน่อไม้ ครับบรรยากาศ ทุ่งนาเกาหลี ไถ กลบไว้เรียบร้อยแล้ว บ้านเรามัน เผาถิ่มหมดแล้วเฟียงเนาะ อู้บรรยากาศเห็นบ่ครับบรรยากาศ มีแต่เขาล้วนๆเลยครับ เขา ป่าหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า มาถ่ายให้เบิ่ง อีกจักหน่อยก็สิลงหลายครับเดี๋ยวลงหลายๆสิถ่ายให้เบิ่ง อันนี้มันกำลังลงมาเห็นบ่ครับคือจั่งฝนนี่แหละลงลงลงมา บรรยากาศ มื้อนี้ก็วันที่หนึ่งเด้อผู้ใด มีตัวเด็ดตัวหยัง ก็ทักมาบอกกันแหน่ ผู้ใดฝันดีซั้นดอก หนึ่งธันวาครับมื้อนี้ ครับ บรรยากาศมาให้เบิ่งครับ ครับ ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องมือแข็งหมดแล้ว <laughs> ลงมาแป๊บเดียวเดี๋ยว คลิปหน้าสิถ่ายอั่นตอนมันลงหลายให้เบิ่งครับ ครับ คือสิเป็นจั่งซี้ล่ะลักษณะ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ จะถ่ายคลิปใหม่ๆให้เบิ่งอีก สวัสดีครับ